วันฮาโลวีนมาถึงแล้ว ฮ่าฮ่าเอาของไปฝากไอ้เด็กนั่นสักหน่อย เป็นอมยิ้มชนิดพิเศษ มาดูกันว่ามันจะรับของของเราหรือเปล่า สวัสดีครับ มีของมาฝากครับวันฮาโลวีน สวัสดีวันฮาโลวีน นี่มันไอ้จอมโจรคู่หูนี่ ไม่ได้แล้ว ผมก็มีของฝากคุณเหมือนกัน นี่เอาไปเลยไข่มังกร เอ้ยไข่มังกรฉันชอบมาก อร่อยมากเลยฮ่าอร่อยมากเลยอ่ะ ว้าว นี่มันระเบิดไปก่อนดีกว่าไอ้เฟเซอร์ ช่วยกันด้วย เฟเซอร์ แกต้องแก้แค้นให้ฉัน
ครับบอส
แกต้องเอาหมามุ้ยไปใส่มันนะ ให้มันเอา แล้วก็ให้มันคันไปทั้งตัวเลย
ครับบอส โอ้โห หนักจริงๆเลย หมามุ้ยอะไรของบอสนี่ หนักมากเลย ใกล้จะถึงแล้ว โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยล้มล้มล้มสวัสดีครับ มีของมาส่งครับ
ไอ้จอมโจรมันมาอีกแล้ว ต้องใช้แผนนี้แล้วกัน รดต้นไม้ให้มันโตเร็ว
เอาเลยไหมครับ เดี๋ยวผมยกไปส่ง โอ้ บอสช่วยผมด้วย ผมก็โดนเหมือนกัน